คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่ก่อให้เกิดความหงุดหงิดสำหรับเมนน้ำหอมได้ กรุณาใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ วันนี้นะครับเรากลับมาใน Identity ไฟว์ นะครับ วันนี้นะครับเรามาเล่นเป็นน้ำหอมนะครับใน skin ของไฮบาระ ไอ นะครับที่ collab กับโคนันนั่นเองนะฮะ ผมก็สุ่มได้สองตัวนะครับ มีโคออนะครับ แล้วก็น้ำหอมนี่แหละฮะที่สุ่มที่สุ่มได้นะ ประเด็นมีอยู่ว่าผมอะเล่นน้ำหอมไม่เป็นนะครับ แต่ว่าผมต้องได้มารีวิวนะครับเพราะสุ่มได้ skin โอเคครับ ก็ถ้าเด๋อยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> เย้เราเกิดอยู่ที่สถานีสามนะครับ ไม่รู้ว่าฮันเกิดตรงไหนด้วย เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นจุด safe หน่อยละกันนะครับ ผมไม่อยากเจอฮันเป็นคนแรกนะครับ เดี๋ยวคิดก่อนเพื่อนนะ <laughs> มันจะกลายเป็นคลิปรีวิวการตายแทนนะครับทุกคน เอาล่ะ เมื่อกี้นี่เหมือนเห็นบุรุษไปรษณีย์นะครับอยู่ข้างๆ skin สวยมากเลยนะครับ ผมก็ชอบ skin นี้แต่ว่าผมสุ่มไม่ได้นะฮะ <laughs> เป็นยมทูตตัวน้อยเข้าไปแล้วอะ รีบๆหาเครื่องปั่นเร็วเพื่อน เอาเขากลับมาปั่นเครื่องนี้หรอ เพื่อนเครื่องมีตั้งเยอะแยะ นายต้องรีบปั่นสิ ผมขอย้ายเครื่องนะครับ เดี๋ยวเครื่องไม่ไหลนะ ช่างแต่งศพโดนไปแล้วครับ สองแผลแบบเต็มๆนะครับ ไม่รู้ว่าฮันจะรุมปุยยี่ปุยยำหรือเปล่านะ เหมือนว่าโดนกาเลเทียไล่นะครับ รอดยากนะโดนกาเลเทียไล่ เครื่องนี้ละกันนะครับ สู้ๆนะเพื่อนนะ เพื่อนจูงมาทางนี้ด้วยนะครับ เพื่อนขึ้นไปบนสถานีด้วย ถ้าเขาโดดลงมาผมว่าได้แผลแน่เลยอะ แต่ข้างล่างก็จุกยากนะครับ จุกกาลาเทีย เดี๋ยวผมไปบล็อกเพื่อนให้ดีกว่านะครับ ถ้านางลงมาจะได้แบบกดน้ำหอมให้เพื่อนทันนะ ตรงเนี้ยอาจจะลงไม่ทัน นี่เพื่อนเข้าไปที่จุกเร็ว เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้มองเพื่อน เพื่อนเดินไปไหนนะ เมื่อกี้นี้ผมนึกว่าเพื่อนจะเข้าที่จุกนะครับ ขอโทษนะ เมื่อกี้นี้เสียน้ำหอมฟรีเลย เขาเรียกว่าเน้นกดใช้นะครับ <laughs> เหม็นน้ำหอมเริ่มกำหมัดแล้ว บอกได้เลยนะครับว่าศึกนี้ยังอีกยาวไกลนะฮะ กำทีละนิดนะครับ ได้กำแบบสุดฤทธิ์แน่ <laughs> เพื่อนโดนจับนั่งอยู่ตรงกลางนะครับ ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้นี้มีกองหน้าอยู่นะ น่าจะให้กองหน้าไปช่วยเป็นเฟสแรกนะ ตัดมาดูโมเดลของตัวละครกันดีกว่านะครับ อันนี้เป็นไฮบาระนะครับ เหมือนผมเป็นสีชมพูนะครับ ออกไปทางสีพีชพีชนะ แล้วก็ใส่เสื้อกาวใช่ไหมครับ น่าจะเสื้อกาวนะ เสื้อยาวๆ น่าใช่แหละ โอเค เพื่อนฝั่งนั้นก็ปั่นเสร็จไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวกองหน้ามันไปเสียแผลตอนไหนวะนะ ไม่นะกองหน้า แล้วใครจะไปช่วยล่ะ ผมเอาไทยมาหรือเปล่าวะเนี่ย แปด วี สอง นี่คือใช้ perk แยกกันกับธรรมดาใช่ไหม ไม่นะ สวยละ งั้นผมให้เพื่อนฝั่งตรงข้ามไปช่วยก่อนละกันนะครับ เพื่อนเขาแบบมีสองคนน่าจะช่วยได้แหละ ผมอยู่ไกลกว่าฝั่งนั้นด้วยนะครับ ให้เขานั่นแหละช่วย ฝากด้วยนะครับ คุณไปก่อน ส่วนเราก็ดูอย่างห่างๆแบบงงๆอยู่แถวนี้นะฮะ เอาแล้วเขาเดินไปไหนวะน่ะทำไมเขาไม่เดินไปช่วยเพื่อนวะ เขาเดินเลิกลักอะไรกัน เดี๋ยวนะ เขาเล่นอะไรกันเนี่ย ไปช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว เขาปั่นต่อด้วยนะครับ ให้ตายเถอะ พวกนายมันโคตรเห็นแก่ตัวเลยว่ะ อย่าให้ผมต้องเย็นชาไปมากกว่านี้เลยนะ <laughs> ผมจะช่วยเพื่อนทันไหมเนี่ยเพื่อนจะตายแล้วว่ะเพื่อนแข็งใจไว้นะ <laughs> โอ้โหรูปปั้นนี้ก็กวนประสาทเหลือเกิน นี่เอาตีโดนผมได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> ผมอยู่หลังเก้าอี้นะเมื่อกี้แต่ดีที่โดนผมนะครับผมไม่ได้เอาไทยมาด้วย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว ตีโดนผมเถอะนะกาลาเทียตีผมเถอะไม่นะเน้นกดใช้จริงๆด้วย <laughs> ตีผมสักหน่อยนะก่อนที่ผมจะหน้าแตกไปมากกว่านี้ เธอน่ะ ขอร้องละ ผมไปก่อนนะครับจะตายละโดนรูปปั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดนตีอีกอีกครั้งหนึ่งก็ตายนะผมอะแล้วใครจะไปช่วยเฟสต่อไปล่ะเนี่ยผมแบบเลือดน้อยนิดมากเลยตอนเนี้ย ฮัลโหลเอ้ยผมขอค้นกล่องแป๊บนึงนะครับ ผมขอเข็มฉีดยาแท่งใหญ่ๆได้ไหม ผมอยากได้เข็มบลูทูธนะครับ ไม่มีใครอยู่แถวๆเพื่อนเลยอะ ไม่ใช่ว่าพวกนายจะปล่อยเพื่อนตายนะบุรุษไปรษณีย์ไปช่วยเพื่อนหน่อยได้ไหมเขาไม่สนใจอะไรเลยว่ะ บ้าจริงผมต้องไปช่วยเหรอเนี่ย ไม่ทันนะครับถ้าผมเข้าไปนี่มีตายฟรีแน่เลยเดี๋ยวผมออกมาหลบก่อนนะฮะผมจะหลบกาลาเทียยังไงพ้นวะเนี่ย นายมาแอบอยู่ตรงนี้เหรอเสียใจด้วยนะกาลาเทียจัดการมันเลย <laughs> โอ้นี่ผมหัวเราะแบบชั่วร้ายไปเหรอเนี่ยขอโทษด้วยนะเพื่อนที่ผมอ่อนโยนกับนายไม่ได้จริงๆนะ โอเคครับเดี๋ยวผมรีบปั่นก่อนนะครับ รายงานสถานการณ์ในตอนนี้นะครับมีเพื่อนตายไปหนึ่งคนนะครับแล้วก็บาดเจ็บไปสามคนไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว้าวนี่มันเรื่องน่าสลดอะไรกัน แล้วเขาก็โดนไปแล้วนะฮะเขาโดนไป Terror Shock ด้วยนายมันโคตรน่าสงสารเลยว่ะ <laughs> ผมนะอยากจะมอบวลีหนึ่งให้คุณนะบุรุษไปรษณีย์คุณต้องออกไปเปิดมุมมองใหม่ๆ ชีวิตมีครั้งเดียว คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่นะรู้ไหมถ้านายรู้อย่างนั้นแล้วก็นะรีบๆใช้ชีวิตให้เต็มที่นะเขาล้มไปแล้วนะครับล้มใกล้ๆเราด้วย <laughs> กะจะดึงผมไปด้วยล่ะสินะ What the fuck is that bro น้องกะลาจะเอาบุรุษไปรษณีย์ไปนั่งไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะฮะนั่งตรงนี้ด้วยโอ้โหโคตรใกล้เลยเดี๋ยวผมขอแอบก่อนนะครับบอกได้เลยนะครับคลิปนี้ผมพากย์เป็นตัวร้ายแบบจ๋าๆได้เลยนะ <laughs> โคตร dark <laughs> เดี๋ยวปั่นให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับเหมือนว่ากาลาเทียจะไปซื้อของนะผมยังไม่ได้ซื้อของเหมือนกันเลยเนี่ยเงินตั้ง เจ็ดพัน กว่าแล้ว เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ โคตรจะเยอะเลยหัวใจเต้นอีกแล้ว หยุดนะกาลาเทียอย่ามาแถวนี้ เหมือนเขาไปโซนที่อื่นหรือเปล่า เฮ้ยมีคนมานั่งตรงนี้ด้วย มันล้อมรอบด้วยฮันนะเนี่ยเราอะ โดนนิดเดียวก็จะตายละเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก็ได้นะฮะเพราะว่าคนอื่นเหมือนอยู่ไกลกัน นี่มันสีหน้าของนายอย่างนั้นเหรอ สีหน้าที่เปี่ยมด้วยความสุขสีนะหรือว่าผมจะปล่อยให้นายแห้งคาเก้าอี้ดีนะผมมีไม้มายากลอยู่นะครับเดี๋ยวน่าจะช่วยเขาได้แหละผมไม่ปล่อยให้เขาแห้งตายหรอก <laughs> สงสารเขานะฮะโอเค แล้วเขาเดินไปหาทำไมนะตอนนั้นมีไม้เล่นอยู่นะ ให้ตายเถอะเขาลงไปอีกแล้วเดี๋ยวผมไปหาซื้อของก่อนนะครับตอนนี้แบบเงินเฟ้อเหลือเกินนะฮะ ช่วงแบบใช้เงินนะฮะชิมชอบใช้ ไหนดูซิมีอะไรน่าซื้อเดี๋ยวผมจะซื้อเข็มนะครับผมน่าจะซื้อฮิวเร็วแหละ เพราะว่าเงินเรามี เก้าพันสี่ร้อย แน่ ย่าเอาเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็ห้ามเลือดเนาะ เข็มสักหนึ่งอันนะฮะ ผมอยากได้เข็มบลูทูธนะครับไอ้หวัดดีเพื่อน เดี๋ยวผมฮิวให้นะ เอาอยู่นิ่งๆอยู่เว้ย มันจะฮิวให้เราทำไมเนี่ย เราฮิวช้า เราซื้อฮิวเร็วมาอยู่นะครับ เดี๋ยวฮิวให้เขาก่อนนะครับ เขาเลือดเหลือติ่งหนึ่งก็ล้มแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้วิชาเกาหลังที่ร่ำเรียนมาให้นะ ไม่มีฮันอยู่แถวนี้นะเอ้ยหัวใจขึ้น ไม่นะพ่อมา ไปเร็ว ไปเร็วเพื่อน ผมไม่รู้ว่าเพื่อนนั่งเก้าอี้ไปหรือยังนะ สงสารเพื่อนน่ะเขาโดนระเบิดอีกลูกนึงแล้วก็โดนตีอีกครั้งหนึ่งก็ล้มไปเลยนะ โอเคฮะ ตอนนี้เรารีบฮิวตัวเองครับ ดูดีเข็มบลูทูธ <laughs> เข็มไม่โดน เข็มไม่โดนแขนด้วยนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บช็อก <laughs> เกิดอาการช็อกฉับพลันนะครับเมื่อกี้นี้ นี่ บุรุษไปรษณีย์เขาตายไปแล้วอ่ะ เขาขอบคุณใครวะนะ ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวแล้ว ผมอโหสิกรรมให้เขาแล้วนะฮะ <laughs> Ranger โอเคครับ จะเสร็จละ เยี่ยม ไป ไปกันเถอะ จะไปไหนดี เงินไม่พอนะครับ ผมอยากได้อีกอีกร้อยหนึ่งอ่ะ ผมอยากได้น้ำหอมอีกสักสองขวดนะฮะ อยากใช้ให้มันแบบหนำใจนะฮะ <laughs> ใช้ว่าวไปสองครั้งละ ฮันไม่ตีเลย ฮันเมินนะ สวัสดีครับเพื่อน เดี๋ยวเราต้องหาเครื่องแล้วนะ เหลือเครื่องนึงนะครับ คือเครื่องนี้ เครื่องเปล่าหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าเครื่องเปล่านี้แย่อยู่นะ มีเพื่อนล้มอยู่ตรงนั้นเหรอ แปลว่าฮันชุลมุนอยู่ตรงนั้นนะครับ เงินเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ต้องสองร้อยเดี๋ยวผมไปช็อปเลยแล้วกัน น้ำหอมที่รักรอเขาก่อนนะ เดี๋ยวเขาไปซื้อเต็งแน่นอน เดี๋ยวนะทำไมหัวใจขึ้นวะ เฮ้ย ฮันมาอยู่ตรงนี้ได้ไง แกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงบอลบอล แกควรจะไปไล่เซอร์ไม่ก็อยู่ที่เครื่องสิ มาอยู่หลัง map ได้ไงวะ เขามาเช็คหลุมหรือเปล่าเนี่ย บอลบอลนายควรใช้ชีวิตให้เต็มที่นะ <laughs> โอ้ไม่นะ ผมต้องเป็นคนจูใช่ไหมเนี่ย ได้สิครับ ตามผมมา come on boy นายจงทำความฝันของผมให้เป็นจริงทีนะ เราต้องมาตกลงกันก่อนนะ ถ้าผมกดน้ำหอมมาแล้วนายต้องตีทันทีเลยนะ
ได้ครับผม
แบบนั้นละเยี่ยมเลย ผมจะจุกได้นานไหมเนี่ย เหมือนว่ามีหมอปั่นอยู่คนเดียวนะครับ เขาปั่นได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ โอ้โห ระเบิดอยู่นี้ ผมหลบไม่ได้แน่เลย โอเคครับ จำยอมนะครับ เรายังเหลืออยู่สองเฟสนะครับเลือดเรา แต่ว่าถ้ากดตอนเฟสสองน่าจะโอเคนะ น้ำหอมนะ อีตรงนี้ไม่มีที่จุกแล้ว ผมขอไปตรงนี้เลยแล้วกัน ขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอ้อมๆหน่อย กว่าเพื่อนจะปั่นเสร็จน่าจะสักพักหนึ่ง วางระเบิดแบบนี้กะจะให้ผมไม่ได้เกิดเลยใช่ไหมครับ บอกได้เลยนะครับว่าแอเรียนี้มีแต่ระเบิดนะฮะ ให้ตายเถอะ โอ้ย เดี๋ยวผมต้องกดแล้วนะ ตอนนี้แหละ ตี มันตีไม่โดน มันตีไม่โดน มันตีว่าวอีก เราจะว่าวทั้งสองคนไม่ได้นะบอลบอล โอ้โหผมหลังหักไปละเขาบลิงมานะฮะนี่พับไป วิ่งสิครับเพื่อนตอนไหนจะปั่นเสร็จกันเนี่ย ฮัลโหล หันเขาอาจจะโซนเครื่องนะครับ ผมขอขึ้นม้าหมุนหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อได้แอบแซบเผื่อฮันมองไม่เห็นนะ ม้าตัวไหนขึ้นได้บ้างม้าตัวนี้ขึ้นได้นะฮะ เดี๋ยวนะ เพื่อนนายจะจุดแบบนี้เลยเหรอเพื่อนก็นั่งไปสองคนแล้วนะครับ ให้ตายเถอะทำไงดีเนี่ยผมจะจุกไปไหนได้ ฮัลโหลโอ้โหตรงนี้มีไม้เหลืออยู่แผ่นหนึ่งนะฮะ อืมน่าจะวนๆไปก่อนแหละ บอลบอลครับอย่าทำแบบนั้นเลยนะ โถ่เว้ยผมต้องหนีขึ้นสองชั้นละไม่ไหวนะ ถ้าผมขึ้นสองชั้นได้เร็วๆนะมีโอกาสรอดนะครับ เพื่อนจุกอยู่แถวนี้ด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้มีแสลงขายด้วยนะแต่ผมยังไม่รู้จุดหลุมเลยหลุมมันยังไงเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอแอบครับตอนนี้แหละต้องเป็นเนียนแล้วต้องเนียนสายเนียน นี่เห็นผมไหมอย่าเห็นผมนะ ขอร้องล่ะ โอเคครับฮันไม่เจอนะฮะ Yes mission complete สุดๆเลยตอนนี้ ผมต้องรีบไปเปิดประตูนะครับตอนนี้เหลือกันอยู่ห้าคนนะ อีกสักพักนี้ไม่รู้ว่าจะเหลืออยู่กี่คนนะครับผม เพื่อนน่าจะพากันอออยู่ฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าทางเรานี่แบบเงียบมากเลยนะฮะคนดีต้องรอดเท่านั้นนะครับผม <laughs> ชุบตัวเองเป็นคนดีเฉยเลยเขาจะช่วยกันได้ไหมเนี่ยผมต้องรีบเปิดแล้วนะครับผมกลัวฮันวาร์ปมาจัง ให้กำลังใจผมหน่อยนะครับทุกคน หมอชิ่งไปก่อนเพื่อนแล้วว่า น้องหมอไม่ช่วยเพื่อนเลย เธอไม่มีจรรยาบรรณของแพทย์เลยล่ะ <laughs> ตายไปแล้วครับตอนนี้คือเหลือผมเปิดประตูคนเดียวนะ คือคือรอดสองนะเนี่ยผมต้องรีบออกแล้วนะครับกาเทียปักหมุดนะเดี๋ยวตายก่อน โอเคครับรอดสองคนเองสรุปตานี้แพ้นะฮะอยู่ดีๆผมก็รับบทเป็นตัวร้ายนะครับตานี้โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนทันทีนะวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายนะครับ